กุ้งถึงเวลาของเราแล้ว
อ่าเป็นทนายของพี่ลูกหมี
จ้ะ
ในกรณีเริ่มมีความกังวลยังไงบ้างในเคสสองล้าน
ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ก็ของลูกหมีเนี่ยขึ้นศาลนัดแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลแขวงพระนครเหนือคดีพรบเช็คแล้วก็ฉ้อโกงนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเนื่องจากว่าเราก็มีพยานหลักฐานพร้อมชัดเจนมี statement เส้นทางการเดินรายการเดินเงินนะคะคือการเข้าออกของบัญชีของทั้งของเจ้าหนี้ของลูกหนี้เราต้องมา match กันว่าเงินที่เอามาจากเจ้าหนี้แล้วมันไปที่ไหนบ้าง เราก็จะมีหลักฐานประกอบกับแชทไลน์ต่างๆ ทั้งแอปพลิเคชันไลน์การพูดคุยกันสนทนากันอะไรบ้าง เกิดขึ้นอะไรบ้าง แล้วก็มีคลิปเสียง มีคลิปเสียงอีกนะคะ หลายๆคลิปที่บ่งบอกถึงเกี่ยวกับลูกหนี้ ว่ามีพฤติกรรมหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาเคยให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆ เขาก็ยอมรับเองด้วยซ้ำว่าเอาเงินไปทำอะไรนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลย เขาเคยบอกเราว่าเคยขู่เราแล้วก็เคยบอกเราว่าห้ามถอนนะและห้ามเลื่อนคดีด้วย เราก็เลยบอกว่าเราไม่เลื่อนคดีแน่นอน แล้วก็ไม่ขอถอนคดีแน่นอน เขาคิดว่าเราฟ้องคดีนี้ขึ้นมาเพื่อแก้เกี้ยว อ้างว่าเราไม่กล้าส่งเอกสารให้ตำรวจ ว่าฟ้องแก้เกี้ยวหรือเปล่า เป็นการแจ้งความเท็จหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยืนยันนอนยันตะแคงยัน <laughs> บอกว่าไม่ได้ฟ้องแก้เกี้ยวแน่นอน แล้วก็ฟ้องจริงทำจริงขึ้นศาลจริงไม่ถอนแน่นอน
ค่ะ โอ
ค่ะ
อืม้ จริงๆพี่กุ้งคิดว่าพี่ลูกหมีจะได้เงินสองล้านตามที่
ตามที่
ลูกความเราต้องการไหมครับ
คือจะได้เงินหรือไม่ได้เงินขึ้นอยู่สถานะของลูกหนี้ <laughs> ว่าเขามีเงินหรือเปล่า
อ่า
เออคือฟ้องไปอ่ะเงินของเราอ่ะเราได้คืนอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอะไรที่พูดอย่างนี้คือเราต้องดูสถานะของลูกหนี้ด้วย
ค่ะแล้วถ้าสถานะเขาไม่พร้อมที่จะจ่ายมันจะเป็นยังไงต่อไป
อ่า ก็ในส่วนคดีอาญาสมมตินะว่าเขาผิดจริงเนี่ยก็มีโทษจำคุกอยู่แล้ว ในส่วนคดีแพ่งเนี่ยถ้าไม่ชำระหนี้ศาลพิพากษามาให้ใช้หนี้เราก็ต้องบังคับคดีไปตามกฎหมายค่ะ
บ้านยศรถยึด
อืม
อ่า
something
อันนี้ไม่แน่ใจว่ายึดได้หรือเปล่าเพราะที่พูดมาไม่มีชื่อเลยค่ะ
อืม
อื
<laughs> ก็ดูจากข่าวนะพี่ก็ดูจากสัมภาษณ์จากข่าวนั่นแหละเพราะยังไม่เห็นชื่อเขาเป็นเจ้าของสักอย่างเลย
ม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆพอขึ้นศาลมันจะมีกระบวนการไกล่เกลี่ยมันยังเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้หมดทุกขั้นตอนเลยค่ะอ่าก็คือไก่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มแจ้งความขึ้นศาลถูกฟ้องสามารถไก่เกลี่ยได้ทุกขั้นตอนเลย
อืม
แสดงว่าใน part ของพี่ลูกหมีก็พร้อมไกล่เกลี่ยถ้าลูกหนี้พร้อม
ค่ะ คือ ใช่เราอะพร้อมแต่เขาบอกว่าเขาไม่ไกล่เกลี่ยเขาพูดออกมาแล้วว่าเขาจะไม่เจรจาไม่ไกล่เกลี่ยกับเราแ
ค่ะ
อืม
ต่เราเองอะเรายินดีไกล่เกลี่ยเพราะเราอยากได้เงิน <laughs> อยากได้ตังค์นะคะ
เขาบอกไปเจอกันบนศาลนะเขาบอกอย่างนี้
ใช่ค่ะค่ะ
เห็นว่าพี่ลูกหมีบอกมีหลักฐานเด็ด
ก็มีอย่างที่บอกค่ะก็คือว่ามันมีหลายอย่างก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เส้นทางการเดินเส้นทางเงินแล้วก็จะเป็นพวกคลิปพวกอะไรแชทไลน์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆในนี้มันอยู่ในสำนวนหมดแล้วนะ
เส้นทาง
ค่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสำนวนหมดแล้วเพราะจำได้ว่าตอนที่เขาฟ้องเขาก็บอกว่าเราเนี่ย เขา
ไม่ได้ส่งเอกสาร
อ่าไม่ได้ส่งเอกสารอะไรเลยแต่พอรับหมายศาลปุ๊บเงียบกริบเลย
อืม
อื
ไม่ส่งแต่ว่าหมายถึงบ้าน
หมายถึงว่า
ถึงบ้านแล้วพี่ฟ้องไปสองคดีแล้วด้วยนะคะแล้วหมายถึงบ้านทั้งสองคดีแล้วด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วตรงใน
นะคะ
part ของพี่กุ้งงงไหมครับอยู่ดีโดนฟ้องยี่สิบล้าน กับ
คือตอนแรกก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะตอนนี้เนี่ยทำไมถึงกล้าพูดเยอะเพราะว่าตัวเองถูกฟ้องมาแล้วเพราะยังไงจะถูกอีกอีกสักคดีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคือตอนแรกเข้าใจว่ายี่สิบล้านเนี่ยเป็นของลูกหมี
ค่ะ อ่า ค่ะ
ปรากฏว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาเฮ้ย
เชื่อพี่กุ้ง
ทนายกุ้งโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายยี่สิบล้าน
น่าสงสารอ่ะ
บอกเขาบอกว่าไปทำให้เขาเสียหายนะสงสัยเนี่ยจะเอาเงินพี่อ่ะยี่สิบล้านไปจ่ายลูกหมีสองล้านได้กำไรอีกสิบแปดล้านอ่
ไม่ใช่ ค่ะ โอ้
จริงๆในในกระบวนการยี่สิบล้านเขาฟ้องในข้อหาอะไร
านะ เขาบอกว่าน่าจะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทำลายชื่อเสียงเขาอ่านั่นแหละคงอยากจะฟ้องให้พี่หุบปากอ่ะ
ค่ะ อืม
แต่จริง
มองว่าเกินจริงไปไหมคะกับยี่สิบล้าน
ๆแล้วยี่ยี่ ยี่สิบล้านนี่มันพิจารณาจากอะไรเอ่ย
คือยี่สิบมันถามว่าได้ไหมเอาจริงๆฟ้องเท่าไหร่ก็ฟ้องได้ร้อยล้านก็ฟ้องไปเลยนะแต่จริงๆแล้วได้อะถ้าสมมติว่าพี่ผิดจริงสมมตินะก็น่าจะไม่เกินแสนอะเอาสมมตินะอ่าแต่พี่ว่าพี่มองว่าไม่ได้ทำอะไรผิดหนึ่งเราก็เป็นทนายความปกป้องสิทธิ์ของทางเจ้าหนี้อยู่แล้วแล้วก็พูดตามหลักความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งคือลูกหมีก็บอกว่าออกมาเตือนภัยนะคือมาเตือนภัยหลายๆคนว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ่า
ว่าลูกหนี้จะไปยืมตังค์หรือไปถูกหลอกถูกโกงอะไรอย่างเงี้ยเพราะสิ่งที่ผ่านมามันไม่ใช่มีแค่ลูกหมีคนเดียวอ่ามันก็มีบุคคลอีกหลายคนทั้งในวงการบันเทิงแล้วก็นอกวงการบันเทิงที่ถูกเอาเงินไปแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ก็เลยมองว่าพี่ก็พูดในในฐานะที่ป้องกันสิทธิ์ตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นคิดว่าก็คงฝันไปยี่สิบล้านนะนะอีกอย่างหนึ่งยี่สิบล้านมาจากไหนเขาจะเรียกจากเราได้เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่าเขาเน่ะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีรายได้ยังไงที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องปุ๊บไม่ฉันไม่มีงานทำ
อยู่ๆมีไปอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ใช่นะต้องสิ่งที่ผ่านมาว่าเขาต้องมีรายได้ แต่ที่พี่เห็นนะในเอกสารเขาบอกว่าเขาทำงานเป็นนักแสดงมีเงินเดือนห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทเองนะ
ค่ะ
เออเอมีอาจจะไม่เห็นนะพี่เห็นเอกสารเห็นเหรอเห็นเหมือนกันเหรอ
เห็นเธอ เขาติ๊กเขาติ๊กเขียน
เออเขาบอกมีเงินเดือนแค่ประมาณห้าถึงหกหมื่นบาทไงเพราะฉะนั้นเขาต้องพิสูจน์ที่ได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยที่เขาเรียกพี่สิบล้านบาทระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขามีรายได้มาจากไหน
อืม
อ่าเสียหายยังไงพิสูจน์ให้ได้ค่ะค่ะ
แล้วก็
อย่างอย่างทนายความเขาออกมา อ่าพูดคุยกันเขาบอกว่าที่เราไปฟ้องฉ้อโกง ถ้าเราเบิกข้อความในศาลที่เป็นเท็จ
อืม
ก็จะฟ้องเท็จเบิกเบิกข้อความเท็จอันนี้เรากังวลเรื่องคดีฉ้อโกง
ใครอาญาเบิกความเท็จ ก็ไม่กังวลเพราะว่าตอนที่พี่ทำเอกสารทำคดีมาเนี่ยพี่ก็ปรึกษาทางอาจารย์เดชาทีมงานกฎหมายแล้วก็ก็คุยกันแล้วว่าหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนเราคิดว่ามันไม่เท็จแน่นอนสิ่งที่เราฟ้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเช็คหรือว่าเป็นฉ้อโกงไปน่ะคือเรามีหลักฐานชัดเจนค่อนข้างชัดเจนมันมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นเราไม่กังวลเลยที่เขามาบอกเราว่าจะฟ้องเท็จเบิกความเท็จในศาลนะอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าใครที่จะไม่กล้าเบิกความกันแน่
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ลูกลูกอันนี้ลูกหนี้พี่ลูกหมีเป็นคนยื่นฟ้องไม่ใช่สามีเขา
เอ่อหมายถึงว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ลูกหนี้
โจทย์ที่เป็นคน
โจทย์ก็คือ ลูกหนี้
เอ่อ
ลูกหนี้ ใช่ค่ะ
โจทย์คือลูกหมี
ไม่ฟ้องพี่กุ้ง
เอาฟ้องใช่ใช่เขาเป็นอ่าลูกหนี้ลูกหมีฟ้องพี่เขาไปยืนถ่ายรูปที่สนสนทองหล่อ
อืมอืมอืม
นั่นแหละอ่านั่นแหละไปถ่ายไปไปยื่นแจ้งความในวันนั้น
ไม่ได้ยืนนะไปถ่ายแบบ
ไปถ่ายแบบเหรออ๋อซ้ายขวานะ <laughs> เอาเลยเฮ้ยแต่ในซองเขามีตั้งยี่สิบล้าน
จริงๆเขายื่นยื่นฟ้องที่สอนอได้เหรอคะ
เขาอย่างนี้ค่ะเขาไปแจ้งความเขาเรียกว่าไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้สอบสวนแต่ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้รับหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาหรือเรียกไป
อ๋อ ข้อกล่าวหา
ต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนเขาจะเรียกพี่แหละ
สอบถามหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเหรอต้นเดือนเหรอพี่ไม่สะดวกพี่ต้องพี่ไม่พี่ไม่สะดวกพี่ต้องไม่ขึ้นศาลให้หมี
อืม ต้น เสร็จ ดิฉัน ต้นเดือนตุลาเขาจะเรียกพี่ไปรับข้อกล่าวหา
อ๋อเหรอพี่ต้องไปขึ้นศาลให้หมีพี่ไม่สะดวกไป
ไม่ลูกหมีไปสอนอทองหล่อบอยแต่ลูกหมีไม่ได้ไปถ่ายรูปเยอะๆไม่ได้ไปถ่ายแบบข้างหน้ามันเป็นที่ราชการลูกหมีไม่ได้ไปยืนถ่ายแบบ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ เออ อืม อืม
ก็เลยไปคุยกับตำรวจให้แล้วเรื่องพี่หมีเป็นห่วงพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเออเดี๋ยวไปด้วยกันนะวันนั้นอะ
ต้น เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะกระบวนการของตำรวจสมมติว่าเขาเรียกพี่ไปรับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมคะในการรับทราบข้อกล่าวหาปุ๊บเนี่ยพี่ก็อาจจะมีมีสองทางคือหนึ่งให้รับการรับรับสารภาพหรือปฏิเสธทีนี้การปฏิเสธเนี่ยปุ๊บเนี่ยพี่ก็ต้อง อาจจะไม่ปฏิเสธลอยคือไม่ปฏิเสธโดยที่จะไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยเราก็ต้องปฏิเสธเออให้เหตุผลว่าเพราะอะไรอ่าแล้วก็จะอาจจะมีหลักฐานประกอบด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งพิจารณาก่อนว่าเรามีความผิดตามที่เขาแจ้งความมาหรือเปล่าอ่าว่าสำนวนนี้จะมีความเห็นสั่งสั่งฟ้องไปที่อัยการไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระบวนการขั้นตอนกว่าจะถึงอัยการก็ใช้เวลานิดนึงนะคะไปถึงอัยการแล้วไม่ใช่อยู่ๆก็ส่งสำนวนไปศาลเลยนะคะก็ต้องมาดูสำนวนอีกว่ามีอะไรบ้างที่ยังขาดตกบกพร่องจะมีการสอบเพิ่มไหมมีประเด็นไหนยังขาดบ้างก็ส่งสำนวนกลับมาตำรวจใหม่ได้นะคะแล้วก็กว่าจะถึงศาลก็ใช้เวลาค่ะปีหน้า ค่ะปีหน้า
เออมีเวลา
ค่ะใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ